สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy มัน
วันนี้วันอะไรเอ่ย
วันเกิดอาม่าก็คือวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ
อาม่าอายุกี่ขวบแล้วคะปีนี้
78 ป
78 ปีไม่ใช่ขวบ
ีค่ะ
โอ้ 78 ปีแต่ว่าอาม่าเนี่ยใบหน้าเหมือนคนอายุ
ค่ะ
18 เลยนะคะ
จริงเหรอคะ
ก็วันนี้
จริงจริงจริง
ครอบครัวโชคเรืองสกุล ครอบครัวพนมเชิง พวกเราก็จะมีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากอาม่า
แข็งแรงด้วย
ให้อาม่าดูว่ามีอะไรให้อาม่าได้ติดตามชมเลยนะคะ
26 กรกฎามาบรรจบ
ลูกหลานนบนอบน้อมอาม่านฤมล
เป็นปทุมแห่งธรรมบันดาลดล
อ๊อก
หลอมใจคนเป็นโชคเรืองสกุล
78 ปีนี้ศรีสุธี
ทำงานดีประถมช่วยเกื้อหนุน
เป็นยายย่าคนนี้ช่วยเจือจุน
ขอเพิ่มพูนชีวีดีนิรันดร์
ด้วยความเคารพเทิดทูนอย่างสูง
ครอบครัวโชคเรืองสกุลและลูกหลาน เหลือคือย่อไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช่จ้ะ
เราก็มาสุขสันต์วัน
และ
วัน
เกิด แล้วก็จะส่งความรักบอกว่ารักอาม่าที่
พวกเรามาที่สู
สุด เพราะฉะนั้นอาม่าติดตามชมคลิปต่อๆไปในปีหน้ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
้
ก็ขออนุญาตอวยพรเนาะให้อาม่ามีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ อยู่เป็นมิ่งขวัญให้พวกเราลูกๆหลานๆตลอดปีตลอดไปนะคะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะคะ สวัสดีค่
บ๊าย
สวัสดีคร
ะ
บาย
ับ